ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ วันนี้คุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมได้ผ้าไหมหลุดจำนำนะคะ เพราะว่าคุณยายนี่เอาเลิกสะดวกค่ะไม่เลือกสถานที่นะ ตรงนี้ปั๊มน้ำมันค่ะ จอดพักผ่อนคุณตากับคุณยายลุยอย่างเดียวค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคุณยายหยิบยกขึ้นมาเลยนะคะ 1,650 บาทค่ะ ค่ะ สวยมากค่ะขยับเข้ามาใกล้ตา1,650 บาทนะคะ เป็นสีขาวงาช้างค่ะ สวยงามมากค่ะ ผ้าไหมสามตะกอ1,650 บาทค่ะ ค่ะ คุณยายกำลังจะเดินทางไปหาผ้าไหมมือสองนะคะ แต่ไปซื้อหลุดจำนำมาก็ แวะปั๊มน้ำมันลุยเลยค่ะ ลุยอย่างเดียว เลิกสะดวกค่ะ ค่ะ 1,650 บาทนะคะ สีขาวงาช้างค่ะ ผืนนี้ไม่ได้ติดเบอร์นะคะ หมายเลขหมดค่ะ เป็นหมายเลข19ค่ะ ลายนี้ที่เรียกว่าลายนาคน้อยค่ะ ค่ะ ผ้าสามตะกอความยาว2 คูณ 1ความยาวคือ2 เมตร กว้างลึกลงไปนี้1 เมตรนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำวันนี้ค่ะ ขึ้นคลิปผ้าไหมหลุดจำนำเพราะว่ามีลูกค้าทักเข้ามาว่า คุณยายไม่ได้ถ่ายทำคลิปเลยวันนี้คุณยายเอาเลิกสะดวกนะคะ ที่ปั๊มน้ำมันค่ะ ค่ะกำลังเดินทางไปหาผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปมือสองและหลุดจำนำค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะ1,650 บาทค่ะ ทักแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำมาได้นะคะ คุณยายน้อมรับตอบไทม์ไลน์ทุกท่านค่ะ add ไลน์เข้าหาคุณยายนะคะ add ไลน์เข้าหาคุณยายเลยค่ะ ค่ะ ID ไลน์ของคุณยายคือเบอร์โทรนะคะ เพราะว่าเราจะได้เป็นเพื่อนกัน คุณยายจะได้ส่งภาพผ้าให้ดูไทม์ไลน์นะคะ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้ว เวลาคุณยายถ่ายทำคลิปนี้ ก็จะได้เห็นคุณยายง่ายนะคะ ค่ะ สวยนะคะ ดอกมะเขือค่ะ เป็นหมายเลข15นะคะ ค่ะ เป็นลายดอกมะเขือเขาเรียกว่าลายดอกมะเขือประกาศปั๊บเขมรเรียกค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ หมายเลข15นะคะ ลายดอกมะเขือนะคะทักคุณยายมาได้นะคะ ค่ะผืนฝั่งนี้จะออกสีโทนสีสว่างกว่า เนื้อผ้าแน่นนะคะผ้าสามตะกอค่ะ เป็นผ้าสามตะกอ มีแต่ลายสดใสโดดเด่นนะคะลายใหม่เข้ามาเรื่อยนะคะ ขอชมฝีมือช่างค่ะออกแบบได้สวยงามมากค่ะ งามในตาของท่านผืนไหนสวยในตาของท่านคุณยายตายื่นกล้องออกมาจับภาพ สวยในตาของท่านผืนไหนท่านทักเลยนะคะทักคุณยายเลยนะคะ หมายเลข12ค่ะ ค่ะเป็นลายเก่าลายนี้ก็ส่วนมากลายโบราณอยู่นะคะก็สวยนะคะ ค่ะลายในตาสวยในตาของท่านผืนไหนทักคุณยายได้นะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่าต้นตำรับไหมหลุดจำนำค่ะ ผ้าสวยสุรินทร์นะคะคุณยายแก่ๆนะคะแต่ขายผ้าสวยๆค่ะ ผ้าของคุณยายไม่แก่เหมือนคุณยายนะคะสวยทุกผืนนะคะ งามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ วันนี้ไม่ได้ใช้กล้องหน้าคุณยายให้คุณตาช่วยนะคะ ค่ะคุณตากับคุณยายช่วยกันเวลาเดินทางไปหาผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะ อันนี้นาคีค่ะเจ้าเก่าค่ะ นาคีคุณหูคุณตาบ่อยนะคะถ้ายังไม่ได้เรียกคุณยายเลยนะคะ ค่ะเรียกหากับคุณยายเลยค่ะ นาคีค่ะหมายเลข10ค่ะลายนาคีนะคะ ก็ขายได้ตลอดนะคะลายนาคีพวกนี้ขายได้ตลอดนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะฝนก็จะตกคุณยายก็ทำเวลานิดหนึ่งนะคะฝนก็ตกช่วงนี้ฟ้าฝนมาตามฤดูกาลนะคะ ค่ะฝนตกบ่อยช่วงนี้ค่ะ น้ำท่าบริบูรณ์สมบูรณ์นะคะ ค่ะฝนตกทุกวันเลยช่วงนี้ค่ะหาผ้าคุณยายหาผ้ายากมากค่ะ ฝนมันตกมันออกไม่ค่อยได้ค่ะ หาผ้ามือสองยากค่ะหมายเลข5นะคะลายใหม่ลายสวยค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะมักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณยายมาได้ค่ะ ID ไลน์ของคุณยาย add ไลน์เข้าหาคุณยายเพราะว่า เราจะได้เป็นเพื่อนกันคุณยายจะได้ส่งภาพผ้าให้ดู เพราะเราเป็นเพื่อนกันแล้วค่ะคุณยายส่งภาพผ้าให้ดูได้นะคะ เบอร์โทรส่งภาพผ้าให้ดูไม่ได้นะคะเบอร์โทรค่ะคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ เพราะว่าบางทีก็ทักมาบอกว่าคุณยายส่ง ลายผ้าให้ดูด้วยมันเป็นเบอร์โทรมันส่งไม่ได้ต้อง add ไลน์เข้าหากันค่ะ แล้วก็คุณยายกับคุณแม่บ้านทุกท่านที่จะเป็นเพื่อนกันกับคุณยายต้อง add ไลน์ก่อนนะคะ จะได้ผ้าสวยค่ะ ลายใหม่ลายสวยงามมากค่ะ ออกโทนสีน้ำเงินสดค่ะ สวยสดใสโดดเด่นแพรวพราวนิ่มสลวยสวยทุกผืนคำว่าสวยทุกผืนนะคะ ผ้าไหมของคุณยายจะตามคำมาว่าสวยทุกผืนค่ะ งามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ อากาศบรรยากาศดีๆนะคะ ลมอ่อนๆเย็นๆโชยตลอดนะคะ
ราคาเท่าไหร่นี่
1,650 บาทค่ะ คุณยายบอกอยู่ 1,650 บาทนะคะ ถามคุณยายมาอีกก็ได้ถ้าไม่เข้าใจจ้า 1,650 บาทค่ะ หมายเลข13นะคะ ค่ะนี่ก็สวยนะคะ นาคน้อยค่ะ นาคน้อยน่าจะติด2ผืน คุณยายเขาทำมาเป็นมัดมัดละ10ผืนค่ะ ลมโชยนิดหนึ่งนะคะฝนจะตกค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่าต้นตำรับหลุดจำนำค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อคุณยายนะคะ พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ คุณยายหาของสวยงามฝากพี่น้องชาวไทยอยู่ประจำนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ อย่าเพิ่งหมุนคลื่นหนีจากคุณยายนะคะ คำพูดตรงไหนที่คุณยายพลาดพลั้งไปไม่เหมาะสมกันกับ ลูกค้าทุกท่านคุณยายขออภัยด้วยนะคะ การคำพูดคำจาของคุณยายนะคะ ค่ะที่ไม่เหมาะสมที่พลาดพลั้งไปกับลูกค้าทุกท่านคุณยายขออภัยด้วยค่ะ ค่ะดอกมะเขือค่ะในลายดอกมะเขือเหมือนกันนะคะ ค่ะก็สวยนะคะ หมายเลข6ค่ะ ค่ะเพราะว่าการพูดการจาบางทีคุณยายก็เหนื่อยเนาะ อาจจะคำพูดไม่เหมาะสมกับทีละท่านออกไปก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เหนื่อยค่ะ คุณยายไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะ ค่ะ ไปหาผ้าไหมทุกวันค่ะ แล้วก็ถ่ายทำคลิปแบบนี้ก็ คุณยายก็นั่งตอบไปในรถค่ะ ตอบลูกค้านะคะ เวลาคุณยายทักไปลูกค้าทักเข้ามานะคะ ลายดอกมะเขือสวยงามมากค่ะ ยอดฮิตติดอันดับตลอดนะคะ ลายดอกมะเขือเนี่ยค่ะ ผู้สูงวัยชอบมากค่ะ และเหมาะสมกับผู้สูงวัยนะคะ ผู้มีอายุค่ะ สาวๆก็ใส่สวยเหมือนกันนะคะ ดอกมะเขือปากกาต๊อปค่ะ 1,650 บาทนะคะ ราคาเบามากค่ะ ช่วงนี้ของจะขึ้นทุกอย่างนะคะ วัตถุดิบเส้นไหมก็ราคาแพงมากค่ะ แต่คุณยายขายในราคา หลุดจำนำย่อมเยาค่ะ ลายดอกมะเขือสวยนะคะ ตัวนี้ก็ สวยนะคะเชิงล่างเชิงบนบริวารช้างน้อยนะคะ ช้างน้อยฝูงนี้จะเรียกเพื่อนเข้าบ้านเยอะๆนะคะ ถ้ามีผ้า พวกนี้อยู่ในบ้านเขานะเขาจะเรียกเพื่อนเข้าบ้านค่ะ ค่ะ คุณแม่บ้านนะคะ เลือกของกับคุณยายสักคลิปละผืนก็ยังดีนะคะ ช่วยอุดหนุนคุณยายช่วยเหลือคุณยายค่ะ เป็นสีงาช้างค่ะ สวยค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะ เป็นสีขาวงาช้างนะคะ หมายเลข2ค่ะ ค่ะ ภาพไม่เหมาะสมเดี๋ยวคุณยายส่งภาพให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ สีนี้เป็นสีฟ้าครามค่ะ สีครามนะคะ สวยงามมากค่ะ ลายใหม่ด้วยค่ะ เป็นสีครามนะคะ 1,650 บาทนะคะ ไม่รวมค่าส่งนะคะ เพราะมีค่าส่งอีกต่างหากนะคะ 1,650 เป็นค่าของนะคะ เป็นค่าผ้าถุงนะคะ ค่ะ ปกติราคานี้ไม่ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่หลุดจำนำค่ะ ค่ะ ราคานี้จะอยู่ที่หลุดจำนำนะคะ ถ้าปกติอยู่ที่ 1,800 กับ 1,900 นะคะ ค่ะ เป็นสีฟ้าครามค่ะ สีธรรมชาติฟ้าครามค่ะ ค่ะ ลายสวยมากค่ะ ลายใหม่ค่ะ ค่ะ ทักคุณยายมาได้นะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่าค่ะ ค่ะ ท้ายนี้คุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ดูคุณยายอยู่นะคะ ค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ